ร้านนี้สีผ้าสวยจังอืมร้านนี้เขาผ้าของเขาสวยดี ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองแล้วนะคะ คือชั้นสองจะมีผ้าหลายๆชนิดเลยค่ะ มันเป็นผ้าเชิ้ตเลยนะคะเขาจะมีหลายลายค่ะ ชัดสีพวกนี้เราสนใจผ้าของเขาว่าเราเอากลับไปก่อนก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ อันนี้เป็นผ้ายืดค่ะ แต่ผ้ายืดของเขามีลายเยอะอยู่นะคะ อันนี้มันเป็นผ้ากำมะหยี่เลยค่ะ คือผ้ากำมะหยี่ก็มีหลายๆแบบเลยนะคะ มีแบบที่ยืดได้แล้วก็แบบที่ยืดไม่ได้ค่ะ แล้วผ้าแบบนี้ส่วนใหญ่จะเอามาทำกางเกง คือผ้าอันนี้ทำสูทแล้วค่ะ ผ้านี้ดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยหยับค่ะอันนี้哎，老板，我能问一下这种面料多少钱吗？这个十三块一一米是吗？อืมตอนแรกดาคิดว่าผ้าอันนี้น่าจะแพง เพราะว่าผ้าอันนี้มันดูจากตาคือดูแบบแพงเลยค่ะ แล้วก็แต่ราคาของเขาคือ สิบสามจุดหนึ่ง หยวนต่อหนึ่งเม็ดเลยค่ะ ก็ราคายังไม่ได้แพงมากเลยนะคะ แต่ของเขาสีสวยมาก แล้วก็ผ้าก็จับไปก็เออคิดว่าดีมากค่ะ 谢谢ผ้าทวิตลูกค้าก็ชอบเอาไปทำสูทแล้วก็ทำเดทแต่ผ้าทวิตอะเราเอากลับไปอะเราต้องอัดกาวก่อนถึงจะไปทำเสื้อผ้าได้เลยนะคะ ถ้าไม่อัดกาวอะเราตัดไปเขาก็เสียแล้วละค่ะ ผ้าชีฟองค่ะ ผ้าชีฟองที่พิมพ์ลายนะคะอืมที่เขาทำเดทออกมาก็น่ารักเหมือนกันค่ะ คือตึกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าพิมพ์ลาย แล้วก็ผ้าเรียบเรียบผ้ายืด แล้วก็เป็นผ้าฝ้ายประมาณนี้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวดาจะพาไปดูเลยนะคะ คือตึกนั้นเขาจะขายลูกไม้ แล้วก็ขายแบบผ้าที่มีงานปักเลยค่ะ โอเค อืม ร้านนี้เขาผ้าของเขาสวยดี มันเป็นมันมีผ้าหลายอย่างเลย มีผ้าอัดพริก แล้วก็ผ้าเรียบ ผ้าที่มีลาย แล้วก็มีผ้าแบบนี้ที่จับจับจิบแล้วค่ะ อืม อันนี้เขาทำลายสวยมากเลยนะคะ สีของเขาก็สวยดีหวานดีค่ะ ถ้ามีลูกค้าแบบเออขายผ้าแนวแบบเนี้ยร้านนี้แนะนำเลยนะคะ哎，你好，这个面料多少钱？这样子
这个卖十六一码。
สิบหกหยวนต่อหลาเลยค่ะ哎，你们家的面料都是按码来算的，对吗？
有很多，有一些是按码，有是按公斤，有的是按米。
อ๋อโอเค คือร้านเนี้ยผ้าไม่เหมือนกันเขาก็คิดไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีบางผ้าคือเขาคิดเป็นหลา บางผ้าก็คิดเป็นเม็ดละค่ะ แล้วมีบางผ้าก็คิดเป็นกิโลเลยค่ะ คือลายของเขาสวยมากแล้วก็สีก็ อืม สวยเหมือนกันเลยนะคะ หวานหวานแล้วก็ดูมีราคาด้วยค่ะ ชัดสีของเขาเล็กมากเลย น่ารักเลย เล็กจิ๋วเลยค่ะ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ตึกชื่อซุยคังค่ะ ตึกนี้มันชั้นสองอ่ะเขาจะขายผ้าลูกไม้แล้วก็ขายแบบผ้าที่มีงานปักเลยนะคะ ทั้งชั้นเลยค่ะ แล้วข้างล่างเขาจะขายอะไรค่ะ คือที่ดาบอกมาว่าที่ไม่เหมือนกันก็คือเขามีแบบนี้ขายเลยค่ะ คือตึกนี้ มันเป็นระบาย เขาจะมีผ้ามุ้งแบบนี้เลยค่ะ ที่มีหลาย ๆ ชั้น ที่ลูกค้าที่ทำแบบเด็ดค่อนข้างฟุ้งฟิ้งอ่ะก็คือเรามาซื้อผ้าอยู่แถวนี้ก็ได้เลยค่ะ แบบเป็นผ้าลูกไม้ผ้าหรือว่าเป็นผ้าผ้าตะไคร่เลยค่ะ อันนี้มันเป็นลูกไม้ที่เป็นเส้นเล็ก ๆ ที่เขาขายแบบม้วนๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าแบบอยากทำป้ายของตัวเองอ่ะ เราก็สั่งทำที่นี่ได้ เขามีทำป้ายป้ายคอป้ายห้อยๆ แล้วก็มีถุงด้วยค่ะ ถุงหิ้วก็มี แล้วก็ถุงแพ็คเสื้อก็มีเลยนะคะ แล้วมีป้ายซ้ายด้วยค่ะ คือปกติเราก็คือเราส่งรูปไปให้เขา แล้วก็เราแจ้งเขาว่าป้ายอะเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ให้เขาไปทำอยู่ในคอมพิวเตอร์ไปให้เราดู แล้วเรา confirm ค่อยทำค่ะ แต่ปกติคือถ้าเราทำต้องทำเริ่มทำเป็น หนึ่งหมื่น เซตขึ้นไปเลยค่ะ คือถ้าลูกค้าคิดว่าอะไรที่อยู่ตึกเมื่อกี้ที่ชื่อกวางโจวกัวจี้ชินฝั่งเฉิงอะอะไรมันค่อนข้างแพงใช่ไหมคะ เราก็มาดูตึกนี้ก็ได้ค่ะ อะไรตึกนี้น่าจะถูกกว่านิดนึงค่ะ แต่ดาไม่แน่ใจว่าคุณภาพมันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เราต้อง <laughs> เราต้องเปรียบเทียบดูเลยค่ะ แบบนี้ลูกค้าเขาจะชอบเอาไปทำเดทแล้วก็ทำกระโปรงแล้วค่ะทำเสื้อเลยค่ะ แล้วข้างในของเขามันเป็นงานปักเลยนะคะ เป็นผ้ามุ้งงานปักค่ะ เขายังมีผ้าที่มีลาย แต่ว่ายังมีปักด้วยเลยนะคะ อันนี้คือผ้าที่พิมพ์ลายด้วย แล้วก็มีงานปักด้วยค่ะ อันนี้มันเป็นลูกไม้ที่แบบ ม้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน แล้วลูกไม้ของเขามีแบบติดวิงวิงด้วย มีเป็นเพชรๆด้วยค่ะ แบบนี้คือสามหยวนต่อหนึ่งหลาเลยค่ะ แบบนี้คือไม่ได้มีเพชร ไม่ได้มีมุก แล้วก็ราคาก็คือ หนึ่งจุดสอง หยวนต่อหนึ่ง หนึ่งหลาละค่ะ ผ้าฝ้ายที่ปัก ที่มีลายพิมพ์แล้วก็ปักด้วยค่ะ อันนี้คือ เก้าจุดห้า หยวนต่อเม็ดเลยค่ะ ดาคิดว่าราคาโอเคอยู่นะคะ เขายังมีหลายๆสีอยู่ค่ะ คืออันนี้ดาเห็นน่ารักเลยค่ะ สีมันหวานๆอยู่ค่ะ น่าจะเป็นแบบใหม่เลยค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วดายังไม่ได้เห็นเลยค่ะ ประมาณเก้าหยวนเลยค่ะ คือมีปักแล้วก็เป็นงานฉลุเลยนะคะ คือถ้าลูกค้าแบบสนใจงานลูกไม้อะงานพิมพ์ที่มีปักประมาณนี้เราก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ มาตึกนี้ได้เลยค่ะ จะมีหลายๆร้าน มีหลายๆแบบให้เราเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตึกที่ขายผ้ายีนดูเลยนะคะ ตึกนี้คือเรียกว่าตึกฉางจังเลยค่ะ ตึกนี้เขามีผ้ามุ้ง มีผ้าชีฟอง แล้วก็ผ้าหลายๆอย่าง ตึกนี้คือค่อนข้างถูกกว่าตึกเมื่อกี้นิดนึงค่ะ ตึกนี้มันเรียกว่าอู่เฟิ่งเลยนะคะ คือแถวนี้เขาจะขายยีนค่ะ คือร้านนี้น่ารักดีเลยนะคะ สียีนของเขา เราเข้าไปดูกันนะคะ สีชมพู อันนี้เป็นผ้ายีน อันนี้คือของเด็กเลยนะคะ ชุดเด็กค่ะ ผ้าของเขาดีอยู่นะคะ อันนี้มันเป็นผ้ายีนที่ออกขนนิดนึงค่ะ แล้วก็จับแล้วนุ่มนิ่มเลยค่ะ อันนี้คือคล้ายๆผ้ายีน แต่ว่าเขาจะเป็นแบบผสมฝ้ายเลยค่ะ เป็นฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แต่จับแล้วอะคือคิดว่าเหมือนเป็นผ้ายีน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผ้ายีนค่ะ ของเขาสีสวยมาก อ๋อ แต่ผ้าแบบเนี้ยเราเอากลับไปบางทีก็คือร้านค้าเขาบอกมาว่าของเขาอะบางทีต้องฟอกน้ำ บางอันก็ไม่ต้องฟอกเลยค่ะ อันนี้คือ สิบสี่หยวนเลยค่ะ สิบสี่หยวนต่อเม็ด สิบเก้าหยวน สิบเก้าหยวนต่อเม็ดเลยนะคะ อันนี้มันเป็น ผ้าฝ้าย แต่ว่าคือจับแล้วเหมือนเป็นผ้ายีนเลยค่ะ คือตึกนี้ก็ใหญ่มาก ส่วนใหญ่ก็จะขายแบบผ้ายีนแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ผ้าลูกฟูกด้วย คือประมาณนี้เลยนะคะ คือเมื่อกี้ที่เราเดินมาคือเป็นผ้าสี ผ้ายีนสีสี แล้วก็ร้านนี้เขาจะเป็นผ้ายีน ผ้ายีนแบบสีดำ แล้วก็สียีนค่ะ นี่เขาคือร้านนี้ผ้ายีนของเขาคือเป็นผ้าที่ยืดได้เลยนะคะ อันนี้ สิบเจ็ดจุดห้า หยวนต่อหนึ่งเมตรเลยนะคะ อันนี้คือผ้ากว้างคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนค่ะ ผ้าดีอยู่นะคะ คือผ้ายีนของเขาอันเนี้ยคือยืดไม่ได้เลยค่ะ แต่ที่เราจับไปเมื่อกี้คือยืดได้เลยนะคะ แล้วก็ผ้ายีนของเขาเขายังมีทำหลายลายอยู่ คือลายข้างบนแบบนี้เลยค่ะ คือตลาดจงต้าส่วนใหญ่ก็มีของแบบนี้ขายแล้วล่ะค่ะ คือมีผ้าหลายๆชนิด แล้วก็ผ้าชีฟอง ผ้าพิมพ์ลาย แล้วก็ที่เราเพิ่งดูมาก็คือเป็นผ้าลูกไม้ แล้วก็เอ่อผ้าปาก แล้วผ้ายีนด้วยค่ะ แล้วอะไหล่ก็มีขายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าใครสนใจอ่ะคือติดต่อมาได้เลยนะคะ อย่าลืมใช้บริการของ CTW ที่ Go to China นะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเลยนะคะ วันหลังถ้ามีลูกค้าใครสนใจก็คือมาจีนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย